อ่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพราะไม่มีเวลาถ่ายทำเนาะ จะมีเวลาก็แค่ตอนนี้นะคะ แล้วทั้งรวยแล้วก็ก้าวเนี่ยเขาค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่าอย่างที่ตาบอกนะว่าตาทำบ้านนะคะ ตาก็เลยต้องเอาเขาเนี่ยอยู่บนห้องนะคะ ในขณะที่ข้างล่างอ่ะเขาก็ต้องเจาะ ต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย เสียงมันก็ค่อนข้างดังนะคะ วันหนึ่งตาก็จะแบบขึ้นมาดูเขาบ่อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาเครียดนะ หนูเป็นอะไรครับ ฮะ หนูเป็นอะไร หืม ขอพี่คุยกับ เพื่อนๆหน่อยได้ไหม เนี่ย อ่ะ นี่ให้มือ อ่ะ อ่ะ ให้ก็ให้ โอ้ย น่ารักที่ชูสองมือเลยทุกคน <laughs> กล้องก็ไม่เห็นเนาะ อ่ะ ข้อมือ ข้างนี้ เออ ข้างนี้ อืม ข้างนี้ด้วย โอ้ย เก่งที่สุด เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง ฮึบ อืม เนี่ยนะคะ ทุกคน มันก็ เมื่อคืนตาสลบแบบ <laughs> ตั้งแต่สองทุ่มยัน ตีสี่ ตีสี่เก้านาทีตื่นเพราะรวยค่ะ รวยขุด ขุดทรายเนาะ ขุดแบบเขาจะเอือค่ะ ขุด ขุดแรง ตาก็เลยตื่น ผลปรากฏว่า ตาควรต้องตื่นตีสี่นาฬิกาปลุกควรจะต้องเป็นตีสี่นะคะ แต่ตาตื่นตีสี่เก้านาที อืม ถ้าเขา ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่ อึนะ ตาก็ไม่ตื่นจริงๆ เพราะโทรศัพท์มันแบตหมดค่ะ แล้วไม่มีการแจ้งเตือนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น ตาก็ ไม่รู้เรื่องค่ะ หลับ หลับสนิทจริงๆ หลับแบบรวดเดียว จำได้เหมือนกันว่าตื่นมาเที่ยงคืนครึ่งหรือเท่าไหร่นี่แหละ แล้วก็ปิดแอร์นะคะ โอ้โห คือความหลับนี่คือ the best มันเหนื่อยอะค่ะ ทุกคนมันต้องจัดเก็บของเนาะ คือมันต้องรื้อของตรงนั้นออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ในครัว อือหือ เปื้อนแล้ว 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 ซองใส่นี่มันดีอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หืม พี่รวย พี่รวยขนาดนั้นเลยเหรอพี่รวย เห็นแต่มือพี่ตาว่ะ กล้องมันไอ้นี่ เออ อย่างนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย เลียหน่อย เออ เลียหน่อย แต่ก็สงสารเขานะ แต่ต้องเปิดแอร์แล้วก็ขังเขาไว้อะตั้งแต่แปดโมง แปดโมงครึ่งนะคะ ที่ช่างมากัน แล้วก็ ให้เขาอยู่กัน ข้างบนอย่างเดียวเลยนะคะ พอขึ้นไปดูรวยเขาก็แอบวิ่งออกนอกประตูไปนะคะ คือเขาคงอยากรู้ว่ามีใครมา ใครมาทำอะไรที่บ้านอะไรเงี้ย เขาคงได้กลิ่นได้อะไรอย่างเงี้ย หมดแล้วครับ คนเก่ง ทำไงดีอะ หมดแล้วเนี่ย เขาก็เครียดเขานะคะ แต่ก็ สงสารนั่นแหละ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ดูตา ดวงตาว้าวอนมาก เธอ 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 แกล้งแมว มีอะไรปะล่ะ เธอ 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 โกรธ โกรธ ออกมา เร็ว กินเอาเปล่ามา นั่งรอ เก้า นั่งรอ เก้า โอ้ยสาย มา รวย นั่งรอ ดูสิพวกเธอจะมากันกี่โมง นั่งรอครับ คนเก่ง คนเก่ง นั่งรอ อุ้ย เก่งที่สุด นั่งรอครับ นี่ มาละทั้งคู่ นั่งรอครับ โอ้ย เป็นระเบียบ ขอมือ เออ อย่างนั้น เออ จังซึน อืม อือหือ อ่ะ อีกข้าง โอ้ย ขอมือแทนทุกคนเลยนะ นี่ อ่ะ ให้ละ ให้ละ อ่ะ ยืน งับ อือหือ เก่งที่สุด อือหือ อ่ะ ยืน ตัวนี้กล้าไหม ตัวนี้กล้าไหม อ่ะ งับ โอ้โห เก่ง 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 อ่ะ ยืน อือหือ เก่งที่สุด ก้าวไม่เคยทำนะคะ มีแต่พี่รวยนะ อ่า พอพี่รวยยืนก็จะได้กินนะคะ เนี่ย อ่ะ ก้าว อาหารหาก้าวมา ก้าวยืน โอ้โห เก่ง อ่ะ พี่รวยมั่ง ยืน โอ้โห เก่งที่สุด อ่ะ พี่น้องก้าว น้องก้าว อ่ะ น้องก้าว อ่ะ เออ อืม พี่รวยมั่ง เวียนหัวนะทุกคน เก่ง หนึ่ง สอง ไปละหนึ่งสอง เอ้ย นู่นเนี่ยก้าวอยู่ใต้เตียงหนึ่งสอง อ่ะของเก้า นั่นแน่ ก้าวอยู่ใต้เตียง หนึ่งสอง จะหมดแล้วทุกคนเหลือแค่เนี้ย ของก็ยังไม่มา อ่ะพี่รวยครับทางนี้โลกเอ้ยชึบชึบโอ้ยแตกแล้ว น่ะรู้มาเก็บเศษอีกนะเก่งจริงๆนะตบอีก หมดแรงจริงๆแรงเขียนนิยายไม่มีเลยทุกคน ความเหนื่อย เพราะมันไม่ได้พักเลยไงคะ ทั้งงานบ้านด้วยเนาะแล้วต้องจัดโน่นนี่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หมดแล้วนะหมดแล้วนะ ไปแล้วค่ะทุกคน แต่ต้องไปอาบน้ำแล้วนะสวัสดีค่ะ